สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องเฉิน.พุทธศิลป์พัทลุงนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเหรียญพระอาจารย์ปานปารธโมรุ่นแรกอีกครั้งนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ วันนี้ก็เอามาสามบล็อกนะครับ ก็คือบล็อกบล็อกแรกนะครับ อำตันใบไม้เกินนะครับ อันนี้ก็คือเคยสอนวิธีดูไปแล้ว อันนี้ดูอำตันใบไม้นะครับ นี่ใบไม้เกินนะครับ ใบไม้อยู่ที่ด้านซ้ายนะครับ ฝั่งด้านซ้าย อันนี้อำแตกใบไม้เกินนะครับ มีรอยแตกอยู่ อ่า แล้วก็อันนี้ก็อำแตกใบไม้เกินนะครับ แต่วันนี้จะดูเหรียญนี้เนื่องจากว่าด้านข้างอาจจะสึกไปเราอาจจะดูไม่ชัด แล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะวิธีสังเกตนะครับ ก็บล็อกจมูกแตกก็ชัดเจนนะครับบล็อกจมูกแตก ตรงจมูก จมูกแตกน้อย นะครับ ซึ่ง เบื้องต้นนะครับบล็อก ปีหนึ่งเก้าไม่ว่าจะเป็นอำตันหรืออำแตก ถ้าเราเคยจับเคยสัมผัสเราจะรู้ว่าร่องตรงเนี้ยจะลึกกว่านะครับบล็อกแนวเชือกเมื่อเทียบกับ บล็อกจมูกแตกนะครับ ถ้าเราจับเราจะรู้ความแตกต่างนะครับ แต่วันนี้เรามาดู วิธีสังเกตนะครับ พอดีได้ได้ อำแตกมาเหรียญหนึ่งแต่ว่า ตัวใบไม้อาจจะดูไม่ชัดเนื่องจากว่าเห็นสภาพใช้มานิดนึงนะครับ อ่าทีนี้วิธีสังเกตผมก็ดู ดูใบไม้ข้างบนนะครับ ดูตรงนี้ ข้างบนเดี๋ยวหาปากกากัน อ่าถ้าเป็นบล็อกปีหนึ่งเก้าไหมครับใบไม้ตรงนี้จะเต็มเห็นไหมครับเต็ม ใบไม้ทางซ้ายมือนะครับ ใบไม้ทางซ้ายมือ เห็นไหมครับใบไม้จะเต็ม ขึ้นมาตรงตรงห่วงเลยนะครับ ทั้งอำตันอำไม่ อำตันอำแตกนะครับ เห็นไหมครับไปดูตรงนี้นะครับ ถ้ากรณีที่เหรียญใบไม้นั้นเนื้อเกินมันสึกไปนะครับ สภาพใช้ แต่ถ้าเป็น อ่าบล็อกจมูกแตกมากเห็นไหมครับ มันจะเว้าลงไป เห็นไหมครับ จะเว้าลงไป จมูกแตกน้อย ก็จะเว้าลงไปเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเทียบ สามบล็อกเนาะ อ่าเห็นไหมเนื้อ เนื้อเต็มนะครับทางหลังใบไม้เต็ม อ่าเห็นไหมครับ บนสุดนี่ก็คือบล็อกจมูกแตกเห็นไหมครับ มันจะเว้าลงไป แต่ถ้าเป็นใบไม้เกิน ถึงข้างๆจะมองไม่ชัด แต่ด้านบนก็จะเต็มนะครับโค้งเข้าไปเลย โค้งขึ้นมาไม่วงโค้งเข้านะครับ ถ้าเป็นใบไม้เกินข้างบนเนี่ยเนื้อใบไม้จะโค้งขึ้นมา แต่ถ้าเป็นอำแตกเอ่อไม่ใช่จมูกแตกมันจะเว้าลงมาเห็นไหมครับ ที่สังเกตกรณีที่เราเจอเหรียญสภาพใช้นะครับ อาจจะดูใบไม้ไม่ชัด แต่ว่าถ้าเจอเหรียญสวยๆเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ใบไม้เกินนะครับ ฝั่งซ้าย เห็นไหมครับ มีไหมครับอันนี้อ่าแต่เหรียญนี้ก็ก็มีนะแต่ว่าดูสภาพมาใช้ก็สึกไปนิดนึงนั้นก็มาดูด้านบนว่าเกินหรือเปล่าดูตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับสำหรับบางท่านก็เช่าหากันตามงบประมาณนะครับ ถ้าสวยๆก็ต้องใช้ ตามกระแสนิยมก็จะใช้ งบประมาณเยอะหน่อยแต่ถ้าเอาตาม ความศรัทธานะครับก็ เป็นเหรียญสภาพใช้งานก็จะราคาก็จะย่อมเยาลงมานะครับแต่ก็วิธีดู นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมสำหรับช่องเฉิน.พุทธศิลป์นะครับก็ กดดู ไม่จำเป็นต้องกด subscribe ไม่จำเป็นต้องกดติดตามก็ได้ครับเพราะว่าว่างๆผมก็ลงไม่ว่างผมก็ไม่ลงนะครับก็ ลงกันมาสนุกสนุกไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับท่านที่จะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ